เอาละฮะ สวัสดีทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกซอมบี้ตอนที่ 31 หรือ 32 แล้วนะฮะ น่าจะ 31 มั้งใช่ปะ
ค่ะ
ใช่แหละ
น่าจะ มั้ง
วันนี้อยู่ผมไวครับ
บีคอ
และ
กล้องอยู่ไหนเนี่ย
แปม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 ค่ะ
พอแล้วและชาวบ้านชาวบ้านฮ่อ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 
โอ้ครับผม เอาละวันนี้ก็เข้าสู่การตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะเอายังไงกันดีฮะทุกคนจะอยู่ที่นี่หรือจะกลับบ้านกันดี
คุณตัดสินใจได้ยัง
ยังไม่รู้เลยอ่ะคือลองคิดดูนะ
เราไม่รู้ เป้าหมายของเราคืออะไรตอนนี้
ก็มาเอาถุงมือ
ได้ถุงมือแล้ว
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วก็มาเจอหมู่บ้านใหม่ที่มีคนอยู่เยอะไปหมดเลยแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ เรา
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้
เอาจริงนะฉันไม่ไว้ใจถุงมือนั่นเลย
เอาไปตีเขาทำไมอ่ะ
พอดีเข้าฉากอยู่อย่าเพิ่งออก
อ๋อ
ตัวประกอบอย่าเพิ่งเข้ามา
โอเคโอเค อย่าปล่อยเขาปล่อยเขา
อ๋อโอเค เนี่ยเห็นไหม
เข้ามาเบรกกลางซีนด้วยนะอย่า เดี๋ยวตาย
ปวดซีพูกับโลน
ไม่เธอมานี่มาเธอมานี่ คือจะพูดยังไงดีคือไอ้เรื่องไว้ใจไม่ไว้ใจอ่ะฉันก็คิดเหมือนกันว่ามันแปลกที่ทำไมถุงมืออ่ะต้องพยายามให้เรามาเอาถุงมืออีกอันแล้วมันดูแบบมีความต้องการสูงมากอ่ะอย่างแบบแค่เราจำได้ไหมตอนที่เราเดินทางมาที่เอาถุงมือในบ้านที่มีคนตายอยู่อ่ะที่หัวระเบิด แล้วเราแค่เบี่ยง
ใช่แล้วก็สองอันพอดีไปเลย
เราแค่เบี่ยงออกไปเพื่อไปที่เสาสัญญาณอ่ะมันก็เบรกเราแบบ อย่าเหลี่ยมฉันนะอย่าอะไรฉันนะเราก็แค่ไปเอาของนิดเดียวอ่ะทำไมมันดูแบบ นะร้อนรนแปลกๆว่าไหม
เขาว่ามันเป็นระบบที่แบบว่าเป็นคนตรงไปตรงมา
ไม่
ถ้าเรา
อีกข้อเธอเขาพูดให้ฟังอีกข้อหนึ่ง คือสังเกตไหมว่ากระทะกับอลิสอ่ะหัวเหมือนกันเลย สภาพศพอ่ะใช่ไหม
ก็ หัวเหมือนกันเพราะว่าฝั่งผู้หญิงอะบอกว่าจะตามไปคือจะอยู่ด้วยกับกระทะเขาก็เลยส่งเคราะห์ให้แล้วก็เหมือนกระทะเลยไง
แล้วกระทะหัวเบิดได้ไงปิ๊งไหมติ๊งเลยไหมติ๊งในหัวเลยไหม เข้าบ้านก่อนไป ลองติ๊งดูกระทะหัวระเบิดได้ไงตอนแรกเราเข้าใจว่ากระทะโดนกิน
นี่ฉันไปค้นข้อมูลมาฉันไม่พบชื่อ AI ตัวนี้เลยอ่ะฉันก็เลยสงสัยว่า AI ตัวนี้ถูกสร้างมาจาก dr.ben จริงหรอ
เฮ้ยเอาดีแปม แต่ในหนังสือมันเขียนไว้นะหนังสือของอลิสอ่ะมันเขียนไว้ว่าถุงมืออันนี้สร้างมาจากดร.เบนนะ
โอ้ยทั้งกลทั้งเดินเข้าฉากเอ้ยสั่งคัดเลยดิผู้กำกับ
<laughs> ไม่
โอ้โห
เราไม่ได้ถ่ายอยู่อันนี้ของจริง
อ๋อ มีอะไรคะ
หาที่นอนไม่ได้นะคะ
ทางนี้นะ ทางนี้หน่อยทางนี้ทางนี้ต่อต่อต่อ
โอ้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะแปมบอกไม่เจอข้อมูล
ข้อมูลที่ฉันพบเขาสร้างแค่ฉันนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฉันที่ถูกสร้างช้ากว่าเขาหรือเปล่า
หรือแปมอาจจะไม่ได้โดนใส่ข้อมูลมาหรือเปล่า
อืม
หรือ อีกในหนึ่งก็คือว่าไอตัวเนี้ยสร้างมาก่อนที่จะสร้างแปมแล้วอาจจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นเขาเลยสร้างแปมขึ้นมาหรือเปล่าฉันแค่ไม่เข้าใจเว้ยตอนนี้ปริศนามันได้เกิดขึ้นมาอีกข้อนึงแล้วเว้ย เธอลุกขึ้นมา
โอ้ยเสียงกรนก็นอ
<laughs> เธอดูท่านอนเธอนี่มันไม่ใช่คนปกติอ่ะ <laughs> ท่านอนเหมือนคนจะตายอ่ะ คือ ปริศนาที่ฉันบอกคือตอนแรกอ่ะเราเข้าใจว่าหัวกระทะโดนแบบพวกปรสิตกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เว้ยแล้ว ทำไม หัวกระทะเป็นแบบนั้นแล้วกระทะตกลงไปตายสภาพนะแล้วถุงมือไปอยู่ในกล่องใต้น้ำ
ถุงมือไม่ยอมบอก
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ปะ ถ้าเกิดว่ากระทะหัวระเบิดซึ่งแปลว่าถุงมือก็ต้องอยู่กับกระทะด้วยถูกไหมแล้วทำไมศพกระทะอยู่ตรงนี้แต่ถุงมือไปอยู่ใต้น้ำอ่ะ
จะเหมือนถุงมือบอกว่าเป็นเพราะอะไรนะ ทดสอบความเป็นอมตะของถุงมือป่ะ
ใช่คือ
จากที่ถุงมือเคยบอกคือกระทะถอดออก
ใช่คือกระทะถอดออกคือกระทะถอดออกแล้วแบบว่าไปลองความเป็นอมตะอะไรนี่แหละแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะเว้ยคือมันแค่ตรงกันอะ สภาพหัวแบะเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
เราอย่าเพิ่งตัดสินใครโดยที่ยังไม่รู้ข้อมูลให้ครบ
แล้วฉันไม่รู้อีกนะว่าถ้าถุงมือมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าคงต้องถามมันแหละแต่ทีเนี้ย แปมทำอะไรมั่งได้มั่งอ่ะแบบคุยกับมันหรือว่าหาข้อมูลอะไรนอกเหนือจากนี้ได้ไหม
ฟิวชั่น
งั้นเอางี้เดี๋ยว
โอ้ยปวดซีภูมาก ฉันก็พยายามหาข้อมูลอยู่สรุปนี่เราต้องระแวงปรสิตหรือต้องระแวงถุงมือ
ก็จริงๆก็ไม่อยากระแวงหรอกนะ ตอนนี้มีปิ๊งขึ้นมาในหัวอีกอย่างหนึ่งกันว่า ทั้งหมดเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรกันอ่ะฉันยังหาจุดจบแล้วก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรเลยทำเพื่อใครตอนเนี้ย
เพื่อมีชีวิตรอดต่อไปอย่างนั้นหรือ
แค่นี้
ตอนนี้เหมือนเรากำลังตามหาต้นตอของการเกิดปรสิตและซอมบี้ มันไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยว่าเราจะช่วยโลกใบนี้ได้ เพราะซอมบี้และ ปรสิตอยู่เต็มไปหมด ถ้าเรามียารักษาได้เหมือนซอมบี้
ซึ่งยากมากเลยฉันก็ไม่มีชุด
ก็คงจะดี หรือเราจะหนีไปดาวนาเมกเลยก็ยังได้
<laughs> เฮ้ยเจ้อเอางี้ฉันว่าเราต้องคุยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่ที่นี่กันก่อนเรายังไม่กลับบ้านแล้วกัน เพราะว่าเผื่อมันมีเหตุหรืออะไรมันก็น่าจะสะดวกกว่าไม่ต้องไปมาไปมาเนาะเราต้องคุยกับถุงมือไหมคุยว่าอะไรเดีย
อืม สวัสดีถุงมือ ว่าไง
<laughs> ตกใจหมด
อะไรอ่ะ
นึกว่าเสียงถุงมือเลย
เอ้า เหมือนเหรอ
เธอไปหาที่คุยไปเขารู้สึกหงุดหงิดแล้วอะ
คุยเลย
ไปเอาที่มันโล่งๆอะนะ อันนั้นตัดไปอันนั้นตัดมา
สบายดีไหมถุงมือ
นี่
ฉันสบายดี
นี่คุยตรงนี้คุยตรงนี้ไม่มีอะไรมาเดินตัดหน้าแน่อะในตรงนี้เลยจบ
มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
ช่วย
อืม
ว่าไงสวัสดีเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนตอนนี้ตัวฉันขาดพลังงาน
ว่าไง
ฉันจำเป็นต้องขอเลือดคุณโดยด่วน คุณจำได้ไหมว่าก่อนที่จะมาเอาถุงมืออันที่สองนี้ คุณใช้ฉันยิงตัวอะไรบ้าง
โยนทิ้งไปเลยเรามีอีกอันหนึ่งละ
แล้วพอฉันบอกเรื่องที่คุณอยากรู้เสร็จ คุณก็ปิดฉันไว้ ดังนั้นฉันจะคิดดอกเบี้ยการดูดเลือดในตัวคุณด้วย ฉันขอเลือดคุณเลยนะ
โอ้โห
เหลือเท่าไหร่แล้ว
ฝ่าหัวใจ
ยังไม่ทันจะพูด
น่ากลัวเธอมันตัดสินใจโดยที่ไม่พูดไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลยเอาเป็นว่าเงื่อนไขแล้วกัน เงื่อนไขที่มันบอกมาแต่แรกแล้วไง
คุณปิดฉันไว้ไง
แล้วฉันเอาถุงมือแล้วยังไงต่ออ่ะ
ฉันว่าเขาได้ยินฉัน
ฉันก็จะสามารถช่วยเหลือพวกเธอสองคนได้ไง
ช่วยเหลือจริงไหม
คุณอยากให้ฉันช่วยอะไรบอกฉันมาได้เลยนะ
ว่าแต่ ไม่มีอะไร
เอ้า <laughs> มีอะไรปะเนี่ยเดี๋ยวพูดอะไรก็พูดนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะโอเค
ไม่มี หลบไป มาแย่งที่อีก
<laughs> ไม่มี NPC ก็มีวัวมานั่นแหละอะไรก็ไม่รู้แล้ว เอางี้ละกัน ในเมื่อแกเป็น AI ที่ ดร.เบนสร้างมาเนี่ยแกพาฉันไปกำจัดปรสิตได้ไหมให้ปรสิตมันหายไปจากโลกเนี้ย
ขอคิดก่อนนะ
เฮ้ยขอคิดเหรอแสดงว่ารู้เหรอว่าทำยังไง
มีคิดซะด้วย
คิดช้าไม่เหมือนแปมแปมบอกคิดไม่ออกก็คิดไม่ออกคิดเสร็จแล้วบอกด้วยนะตัดไม้เรา
ฉันคาดการณ์อนาคตของคุณคือวันที่700คุณจะเจอปัญหาที่ใหญ่มากๆ ดังนั้นคุณจะต้องรีบหาทรัพยากรคอยจัดการ และอาวุธที่ใช้สู้ห้ามซ้ำกัน
อ้าวแล้วเราจะกำจัดพวกปรสิตให้หมดไปในโลกใบนี้ได้ยังไงอ่ะ
อือหือรู้ได้ไงเป็นแม่หมอจริงๆแล้วแหละ
มันกำจัดได้แต่คุณต้องไปตามขั้นบันไดวัฏจักร
วัดจักรขั้นบันไดวัดจักรวัดจักรขั้นบันได
วัฏจักร วัฏจักรฉันต้องเตรียมตัวอะไรอ่ะเตรียมตัววันที่700เหรอ เตรียมตัวกับอะไรอ่ะนั่งฟาร์มแร่เหรอยิ่งไอชุด
อืม
Sentient Chest ที่ว่าก้ามปูทิ้งสูตรไว้ให้เนี่ย อันนี้ก็ค้าไม่ได้ไม่มีของทำเตรียมตัวยังไงอ่ะ
หลักๆ คือคุณต้องแข็งแกร่งกว่านี้ และอาวุธต้องเยอะกว่านี้ ตอนใช้สู้ห้ามใช้อาวุธที่ซ้ำกันสู้ ไม่งั้นพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
คือใช้ฉันวนไปใช้เตาหลอมเหรอวนกลับไปใช้เตาหลอมที่มันทำอาวุธใหม่ๆขึ้นมานะ
อันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าจะใช้อาวุธแบบไหนถุงมือ ก็นับเป็นอาวุธแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ไม่รู้อ่ะแต่ทำไปก็เท่านั้นน่ะมันน่าจะจบช่วงของการหาอะไรพวกนี้ได้แล้วอ่ะ
อันนี้ก่อนจะหาของคุณอยากรู้ความจริงที่ถูกปิดบ้างไหม
ความจริงอะไรอ่ะ
โอ้
ฉันเริ่มไม่เชื่อใจเขาละ
ฉันแทบจะลืมไปแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างอ่ะ
โอ้
คุณมี AI อยู่อีกตัวใช่ไหมตามที่คุณบอก
ใช่
ใช่
โบ้ยมาฉันละ
ฉันแนะนำว่าปิดเขาซะเพราะเขาคือตัวปัญหาที่จะทำให้คุณไม่จบเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่ใช่ปัญหานะเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างมัวแต่คุย
จะมาปิดฉันได้ไง
สแกนก็ไม่ได้
ใช่ใช่โล้น
บังคับอะไรก็ไม่ได้ฉันไม่คิดว่ามันจะมีทำอะไรเรานะเห็นพูดอย่างเดียวเลยอะ
แต่เขามีพิกัดพวกคุณนะ
แต่เขาบอกว่ามีไปก็ไม่มีประโยชน์อะ
ฉันเกี่ยวอะไรเนี่ยอย่าไปฟังมันต้องการจะให้พวกคุณใช้ถุงมือ
เอา รองเท้า
มีรองเท้าด้วยเหรอ
ดำปึ๊ดเลย
มีรองเท้าด้วยเหรอ
ได้มา
ไหน
ให้ไปแล้วนี่
ไหนอะ
ถ้าคุณไม่เชื่อฉันคุณจำตึกตรงข้ามสะพานที่ไปกำจัดต้นไม้ได้ไหมคุณไปที่นั่นคุณจะรู้ว่าที่ฉันพูดมันถูก
ดำทั้งตัวเลย
ลงไปยืนตรงบล็อกฐานนะหาไม่เจอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ สะพานตรงข้าม
หุ่นยนต์บอกว่ามันหลอกคุณไปตายแน
คุณจำตึกตรง่ข้ามสะพานที่ไปกำจัดต้นไม้ได้ไหมคุณไปที่นั่นคุณจะรู้ว่าที่ฉันพูดมันถูก
เออ
มันแปลกๆนะ
ลืมตึกนั้นไปเลยเราจะไปเข้าไปหานี่หลังจากที่เรามาเอาถุงมือแล้วอะลืมเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเช้าออกเดินทางรอเช้า
ฉันจะบอกอีกครั้งนะ AI ที่คุณคุยอยู่นั่นคือตัวปัญหา
อะไรปัญหาอะไรยะฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้
ๆปล่อย AI ก็ทะเลาะกันไป
นี่ก็โกนดังจังเว้ย <laughs> มีโจ๊กมีโจ๊ก
โชค
ขอพิกัดบ้านหน่อยดิ ขอพิกัดบ้านหน่อยลืมแล้ว
พิกัด 62615 81 76660
พิกัดบ้านคุณหรอ 62,615 81 76,660
เอออย่าแย่งกัน
ขออีกทีได้ไหมฟังไม่ทัน
แย่งกันมีประโยชน์ในทันที
ฟังไม่ทัน
พิกัด 62615 81 76660
พิกัดบ้านคุณหรอ 62,615 81 76,660
โอ้ยฉันบอกเอง
62,615 81 76,660
62615 81 76660 บอกงี้ดิห้วยนี่ฉันถามพวกคุณหน่อยฉันไม่รู้นะที่นั่นมีอะไรแต่คุณต้องระวังตัวมากๆนะและก็อย่าหลงเชื่อถุงมือเด็ดขาด
ไป
ถุงมือฉันสวยไหม
คุณเป็นเหมือนนางฟ้าเด็กๆที่ขาวสะอาดตัวหอมมากๆทุกคนอย่างต้องการ
ว้าย
แหมไอ้อ้วก
นางฟ้าเด็กนางฟ้าเด็กที่ตัวเหมือนกิมแพนเพิร์ด เขาจะพูดอย่างนั้นแหละ
หา
หาคำพูดมาใช้ได้ดีมากอ่ะ
หน้าเด็กเหรอ
เด็กทุกอย่างยังความคิดเลยครับ
ขอบคุณนะ
<laughs> มันเหมือนไม่ใช่คำชมเนาะ
หรอ
ระวังบ้านคุณมีต้นไม้อยู่
โอเค
ก็ดีดีมีต้นไม้ รักโลกรักสัตว์
อยู่ตรงไหนอะ
ต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตฉันจะไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า
หน้าบ้าน
โอ้โหสองลังโอ้โหสามลังเออ
เออเฮ้ยนี่นะ
ยิงคนละอาวุธแต่เขาใช้ถุงมือเธอใช้นี่นะเธอใช้ เฮ้ยมันต้องปลุกอะไรออกมาแน่เลยอ่ะเธอ
รีบฆ่าก่อนรีบฆ่า
ต้องสลับกันยิง โอเคตัวนู้นเขายิงก่อนเธอยิงเธอยิง
ตายแล้วอันนี้
เขายิง
โอ้ย
ต้องยิงด้วยนะไอ้ก้อนนั้นน่ะ ยิงไปยิงไปยิงไป
ยิงเลย ตายแล้ว
เธอลอง
เฮ้ย
มีอีกตัวหนึ่งไหนปะตัวตายละตายละตายละ
ต้นเล็กไม่ต้องสลับยิงนะ สลับยิงไว้ใช้กับพวกตัวใหญ่
เอาเหรอ
อย่างน้อยก็มีจรรยาบรรณนะเนี่ยนายอ่ะ
โอเค
ตอนนี้ถ้าฉันเป็นคนฉันจะเอาขาพาดโต๊ะและทำหน้าเบื่อหน่ายกับถุงมือนั่น
ไปเบื่อเขาทำไมแล้ว ตอนแรกยังชอบกันอยู่เลยว่าเสียงหล่อเอองงนะ
ดูดิทำเป็นรู้ดีอ่ะ
เออเขารู้ดีก็รู้จริงหรือเปล่าล่ะ คนไม่รู้ว่าพูดมาก
<laughs> โหดร้ายมาก
อ๋อ
เข้าข้างเขาซะละดูดิ
ตอนแรกยังดีกันอยู่เลยยังชมว่าหล่ออย่างงู้นอย่างนั้นอยู่เลย
เฮ้ย
เออ
เออ
ฮะ
ปืนเนี่ยมัน ต้องใช้พลังงานเว้ย แล้วมันก็ตั้งได้ด้วยว่าจะให้ยิงใครหมู creeper แต่ไม่มีปรสิต
ไม่มีประโยชน์
ชุดก็จะพังแล้วนะชุดที่เธอใส่ใช่ปะ
ใช่
นี่พวกเธอสองคน ฉันสามารถเพิ่มเลือดให้คุณเยอะกว่านี้ได้นะ แต่คุณต้องปิดเครื่อง AI ตัวนั้น เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนว่า ฉันจะสามารถช่วยเหลือคุณได้
นี่ดูดิพยายามจะให้ปิดฉันตลอดเลย ไม่ใช่ละถ้าพวกคุณเชื่อนะฉันงอนตลอดอวสานเลย
ดักขนาดนี้
ไว้จะคิดก่อนนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ
เอาดิ
คือ ไว้คุยยามว่างตลอดน่ะจะให้อยู่ๆปิดไปเลยมันก็คิดหนักอะนะ
ใช่แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เดี๋ยวฉันปิดให้นะ
ไม่ต้องรีบก็ได้
นั่นตัวปัญหานะ
อ้าว
ตอนนี้ปัญหาต้องแก้ชุดเธอเนี่ย เราซ่อมไงดีต้องทำโต๊ะซ่อมใหม่มั้ง มีไอรอนเยอะปะลืมหยิบโต๊ะซ่อมมาด้วยอะ
เก้า
ทำไงดีเดี๋ยวทำโต๊ะซ่อมใหม่ก่อนลืมวิธีไปแล้วด้วยเธอนี่ไหมเดี๋ยวเขากลับไปเอาไอ้โต๊ะแล้วรีบมาทำใหม่มันต้องไปหาบล็อกซีเรสเพิ่ม เฮ้ย เธอเราไม่ได้ทำหลุมศพให้ กระทะไม่ใช่หรอเราทำเป็นหินโผล่ขึ้นมาปะ
ทำไมอ่ะมันเขียนว่าอะไร
มันเป็นหลุมศพที่ดูเป็นหลุมศพอะแต่ที่เราทำไว้มันเป็นแค่ก้อนเหลี่ยมๆถูกไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อย่าบอกนะที่ถุงมือบอกความจริง
เฮ้ย มีดอกไม้ด้วยอ่ะเธอเราไม่ได้มาเปลี่ยนนะเราไม่ได้ทำหลุมศพสวยขนาดนี้ด้วย
หรอ
ใช่
มีเบอร์ติดต่อหรือเปล่าจะได้รู้ว่าเขาทำสวย จะได้รับจ้าง
ก็นี่ไงอลิสสร้างไว้ก่อนที่เขาจะหนีไปที่นั่นและฉันก็ตามสัญญา
อ๋ออลิสมาเจอทีหลังเหรอ
พวกคุณนี่แปลกนะรู้จักทุกคนที่เคยเป็นเจ้านายฉันเลย
รู้จักอะไรฉันรู้แค่ว่ามีอลิสกับ กระทะอีกสองคนฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
ถ้านั่นคือความจริงแล้วอะไรอะความจริงที่จะบอกว่าฉันผิดอรัง
สภาพที่นี่คือเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ขนาดเราไม่อยู่บ้านนะเนี่ย เรายัง
ลาก่อนบ้านหลังแรกแล้วฉันอยู่ในนั้นแบบไม่มีอะไรกันเลยนะ
อีกอย่างคุณใช้ฉันเอาปลอดภัยกว่า AI ตัวนั้นอีกเพราะฉันมีเครือข่ายที่อยู่นอกชั้นบรรยากาศไม่มีอะไรทำลายฉันได้แน่นอน
เนี่ยเขาได้ยินเขาชัวร์
อะไรคือได้ยินเขาชัวร์
<laughs> น่าจะเป็นยี่ห้อฉลากอย่างหนึ่งอะเหมือนเขาช่องอะ
ต้องเรียนภาษาไทยอีกเยอะนะแปม
เขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน
โอ้หัวใจกลับมาแล้ว โอ้ยฟ้าผ่าอย่างนี้มีตัวอะไรมาผสมกันที่ข้างบ้านแล้วปะเนี่ย
เธอเอาหมวกคืนไป
เอาไว้ในกล่องเลย เออทำไมมีเป็ดมาอยู่ในเล้าเราด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
จริงปะเนี่ย
ยิงเห็นปะ เธอเลี้ยงเป็ดด้วยเหรอก่อนนะเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
อ้าวเนี่ยแควกแควกเนี่ยเป็ดปากมันจะเหลืองกว่าไก่อ่ะ
ไก่สายพันธุ์เป็ดเหรอ
อ้าวมันกลายเป็นเป็ดได้ไงแล้วเธอไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
ไม่รู้
พอหลังจากฟ้าผ่าปุ๊บ อย่าบอกนะว่าไก่ก็กลายพันธุ์กลายเป็นเป็ดอ่ะ พอฟ้าผ่าปุ๊บอยู่ดีก็ได้ยินเสียงเป็ดเลย
แหวก
อ้าวทำไมไก่หลุดมาเลยอ่ะ
พอดีจะเปลี่ยน
แล้วมันเป็นอะไรตายอ่ะ
ไม่รู้
น้องล้น <laughs> โอ้มีชื่อด้วย
เริ่มฟาร์มไก่เนี่ยนะพวกเธอรู้ชะตากรรมในวันที่700ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
มันจะกลายร่างเป็นอะไรอ่ะ
ฉันแค่อยากเป็นชาวนาเฉยๆอ่ะ
ถ้ามันใหญ่ขึ้นนี่ดีเลยนะ
ทำตัวชิลมากเลยนะ
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
ไปเธอหัวใจเขาเต็มละเราต้องเดินทางไปตรงตึกนั่นละ
ไปไปไปเตรียมของแป๊บนึง
เอาบล็อกด้วย
ผู้หญิงคนสวยเปิดใช้งานฉันไว้ด้วยนะฉันพร้อมช่วยเหลือ
อ้วก
ได้เลย เราเชื่อนายไม่ว่านายพูดอะไรนายไม่เคยโกหก
อ้วก
ถ้าจะสับเป็นชุดดำนะเพราะเธอจะได้ใช้ทรัพยากรในการสร้างอุ้ยโอ้ยตัวนั้นมันมาที่บ้านเราแล้วอ่ะเธอโอ้ยทำไมมีกลายพันธุ์ตัวแปลกๆอยู่ที่บ้านเราเต็มเลยอ่ะไม่น่าจะได้ย้ายบ้านแล้วล่ะดูท่าแล้วเราเดินทางไปที่พิกัดนั้นกัน
แปมอาหารเป็นพิษเหรอ
คุณเห็นภูเขาใหญ่นั่นไหมมันรอการระเบิดอยู่นะ
ภูเขาใหญ่ที่เราคุยกันไว้วันนั้นน่ะเหรอว่ามันลูกใหญ่จังเลยอ่ะมันจะระเบิดทำไมอ่ะ
ใช่มันรอการระเบิดอยู่
เป็นโกโก้คันช์
โอ้ย
มั่วละฉันสแกนไม่เห็นจะมีอะไร
ก็แปมสแกนได้ไม่ไกลไง
ไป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 ฉันว่าฉันไปที่นู่นก่อนดีกว่าไปที่พิกัดนั้นก่อนไม่งั้นฉันงงหมดไปหมดแล้วเนี่ยว่ามันอะไรบ้างเริ่มสับสนแล้ว ฉันรู้สึกได้เลยอะว่าที่เนี่ยมันต้องมีเป็นมหาศาลแน่ๆเงินอะไรล่ะ
เงินเหรอ
พวกปรสิตเนี่ยแหละยิงก่อนเลย เธอยิงตัวซ้ายเขายิงตัวขวา
อุ้ยเขาลืมเอาบล็อกมา
ขุดเอาขุดเอามันปล่อยออกมาแล้วปล่อยก้อนออกมาแล้วต้องเผาก้อนด้วยเดี๋ยวเขาเผาก้อนก่อน เธอต้องเผาก้อนแย่แล้วเธอลงน้ำไหม ตัวอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเห็นก้อนเขียวที่โผล่มาจากตัวมันต้องยิงทิ้งนะ
หนีลงน้ำ
ไม่เห็นอ่ะ
มันอยู่ในนั้นเห็นปะในตึกนั้นน่ะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันวับเข้าไปในตึกนั้นน่ะก้อนเขียวมันจะโผล่มาจากต้นไม้มันเหมือนมันปลุกตัวอะไรออกมาไม่รู้ตอนนี้มีตัวหนึ่งหลุดไป
ก้อนเขียวเขียว อ๋อฮะ
อยู่ในตึกนั้นน่ะ หาตัวไม่เจอเหมือนกัน
โอ้
แต่อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะ
ทำทางหนีลงน้ำไว้ด้วย
เนี่ยเห็นปะมันระเบิดข้างบนใหญ่เลยมันระเบิดอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โห
เว้ย ตกใจอ่ะจำสแกร์
โอเคยิงไปยิงไป โอ้โห ต้นไม้เยอะมากเลยอ่ะ พยายามใช้ต้นไม้กับอะไรที่มันเฮ้ยพยายามใช้ถุงมือกับอะไรที่มันสำโอ้โหอะไรแตกวะน่ะ โอ้ยสะพายอะไรอ่ะ
ทางมันคุ้นๆน่ะ
สะพายปืนนะเนี่ย มีบล็อกเบดมีบล็อกไอ้นี่ด้วยอะ bedrock อะเอ้ยไม่ใช่ bedrock อะไรนะ obsidian อะ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ระวังด้วย
อุ้ย ที่เพาะพันธุ์หนอนห้ามเข้าจนกว่าจะได้รับอนุญาต โอ้ย
มีหนอนเหรอ
มีเพียบเลย
แสดงว่าสิ่งนี้เกิดจากการที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วล่ะมันเพาะพันธุ์หนอนขึ้นมาเนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยยาที่สกัดเรียบร้อยโปรดให้หนอนทุกตัวกินอยู่นี่เหมือนกันหนอนที่โดนฉีดเชื้อปรสิตหนอนพวกนี้มันคือ silverfish ที่ถูกกระตุ้นด้วยเชื้อปรสิต2เม็ดภายใน 1-2 วันหนอนพวกนี้จะโดนเชื้อกัดกินจนตัวเป็นสีดำหลังจากนั้นถ้าพวกมันโตเต็มวัยพวกมันจะสามารถช่วยรักษาคนที่กลายร่างได้วิธีการเก็บหนอนให้นำหนอนใส่ลงไปในผ้าและใช้เชือกพันไว้ให้แน่น
อะ
พวกมันสามารถทนต่อการมัดได้ไม่ต้องกลัวพวกมันจะตายและเมื่อมันตกกระแทกมันจะพุ่งออกมาจากคลายเชือกและพุ่งออกมา ฮะบ้า มัน เฟส2ของมันคือกลายเป็นตัวคลิกคลิกคลิกเมื่อกี้มันจะไปรักษาแผลได้ยังไงเธอออกมาออกมาเยอะเยอะเยอะออกมาออกมาออกมา มันไม่สมเหตุสมผลน่ะ
จุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่แน่เลย
ใช่ไหม อุ้ยอะไรอ่ะเหมือนเป็นสารกำมันอย่าเข้านะอย่าเปิดนะเราไม่ได้ใส่หน้ากากมา
อุ้ย เหมือนเป็นนิวเคลียร์เลยอ่ะ
คิดเหมือนกันเนี่ยแล้วมีรูปแบบนี้ด้วยอ่ะ
มันมีรูนะไม่ต้องละเปิดได้
อุ้ยน้ำเขียว
อ้าวมันมีรูนี่หว่า แป๊บนึง พลาสติกคงติดไปแล้วล่ะไม่เป็นไรเปิดดูเลย
เธอมีน้ำเขียวด้วย
นึงนะเขาปักไฟก่อน
ตุ้ม
เฮ้ยตู้มอะไรล่ะ
ยัง แช่งอย่างเดียวเลย
น้ำเขียวฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาอุดก่อน เป็นน้ำเขียวเหมือนใส่ตัวทดลองไงก็ไม่รู้ โอเค
เดี๋ยวเขากดแป๊บนึงนะ
กดได้เหรอ เป็นไงบ้างได้ข้อมูลไหม
อืมมันมีข้อมูลของคนชื่อ ทิทิไทยนิยมอยู่ อืม
มันโชว์อะไร
เชื่อว่าไม่พบข้อมูล
อ้าว
ปะ
เสียเวลา
คิดไม่ทันละ
<laughs> เครื่องอะไรเนี่ย อุ้ยเรดาร์เธอ
อุ้ย
Detect Missile Detect Player Smart Mode เหมือนเป็นเครื่องจับว่าจะให้ยิงไปที่ไหนอย่างงี้หรอ
ยิงนิวเคลียร์หรือเปล่า
อะไรเนี่ย เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์
โอ้ my god
เฮ้ยตรงนี้มันสมุดเล่มนึง เราเจอแล้วเจออะไรอ่ะเรามีทางออกที่จะช่วยโลกใบนี้แล้วในที่สุดเราก็หาเขาเจอสักทีดร.จอห์นเขาไม่ได้อยู่ร่างมนุษย์แล้วแต่เราคาดว่านั่นคือเขาแน่นอนเพราะสัญญาณ GPS มุ่งตรงไปที่ตัวประหลาดร่างใหญ่มีขาที่แหลมยาวคล้ายหนวดเต็มลำตัวเราต้องหยุดเขาเราหยุดการกระจายพันธุ์ของซอมบี้ที่กำลังระบาดหนักบนเกาะนั้นโดยด่วนเราจะไม่สนว่ามีผู้รอดชีวิตที่นั่นไหมเราจะสนแค่ว่าเราจะทำสำเร็จไหมแค่นั้นเราได้รับคำสั่งให้อนุมัติหนอนเอาบรรจุลงในหัวนิวเคลียร์เรียบร้อยแล้ว หวังว่าหนอนนี่จะได้ผลส่งซอมบี้ให้กลับกลายเป็นคนและได้ถือโอกาสจัดการดร.จอห์นด้วย ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะเริ่มทำการส่งเครื่องบินยิงนิวเคลียร์ในวันพรุ่งนี้ ตอนเที่ยงนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะช่วยโลกใบนี้เราไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วฮะ
อย่าบอกนะในห้องนั่นคือหัวนิวเคลียร์ลองไปดูหน่อยว่ามีหนอนไหมถ้าใช่แปลว่าจริง
โอเค เราลองตกหลุมนะมีหลุมนะ หนอนปรสิตที่ถูกพันไว้อย่างดีมี
โอ้
เยอะเลยอ่ะ
อ๋อมัน ไอพวกหนอนมันมาพร้อมนิวเคลียร์เหรอ
ใช่โอเคถ้าให้ฉันเดานะคืออันเนี้ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ รัฐบาลจะรู้ว่าจริงๆแล้วหนอนไม่ได้รักษาได้เว้ย เหมือนเขารีบมากๆที่จะเอาหนอนไปรักษาแล้วเขายังไม่รู้ผลลัพธ์ของมันว่าผลเสียมันคืออะไรอ่ะนี่คือหลักฐานชั้นยอดนะว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องการรักษาซอมบี้จริงๆแต่รีบเกินไปไง ไม่นึกถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทดลองยาตัวนี้ด้วยไม่ได้ทดลองหนอนตัวนี้ด้วยผลสุดท้ายหนอนพวกนี้มันเข้าไปทำให้ซอมบี้กลายร่างแล้วก็กลายพลันแหมพลันด้วยพลันธรรมดาไม่ต้องพลัน
อืม พรัน
เรื่องราวน่าจะประมาณนี้นะฉันคิดว่า แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ถุงมือถึงบอกให้มาที่นี่เหมือนเป็นการโจมตีว่าถ้ามาที่นี่ฉันจะได้ปิดแปมประมาณนั้นอะแต่ฉันก็ไม่เห็นต้องปิดแปมเลย
มีตู้ตรงที่เก็บ
ในตู้ตรงที่เก็บ อ๋อนี่ไงตู้เซฟ
แปลกแปลก
การรายงานของวันที่375เราได้รับรายงานมาว่าด็อกเตอร์คนที่ชื่อจอห์นได้เสียสละทดลองเชื้อซอมบี้ด้วยตัวเองจนทำให้เขาเป็นซอมบี้ที่ฉลาดและดูเหมือนเขาจะไม่ใช่เขาคนเดิมอีกต่อไปแล้วแบบนี้เราปล่อยเขาไว้ไม่ได้แน่นอนเราต้องหาวิธีกำจัดเขาโดยด่วนไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามเราจะต้องจับตายเขาเพราะจากที่รู้มาด็อกเตอร์คนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องตายกันไปหมดแล้วยกเว้นคนนี้ที่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งมากยากที่จะเอาเขาลงจากที่เราลองพยายามจับสัญญาณคลื่นวิทยุและคลื่นจากเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเราก็ได้พบว่ามีการติดต่อสื่อสารกับ2คนผู้หญิง1ชาย1 2คนนี้ได้ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์001และเซิร์ฟเวอร์002และเราได้ยินเสียงแทรกนั่นคือเสียงดร.จอห์นแต่เหมือนเราจะพลาดอะไรไปบางอย่างเหมือนมีอีกหนึ่งคนที่เราลืมไปนั่นคือดร.คาร์เตอร์ดร.ที่เป็นคนบอกเราว่าจะช่วยรักษาโรคอาการคันให้คนของเกาะเราแต่กลับทำล้มเหลวจนเกิดเรื่องใหญ่แล้วพยายามปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้ข้อมูลและยังเป็นคนคอยบงการพยายามบอก
อะ
AI ให้ทำในสิ่งที่แย่มากๆนั่นคือ การโยนความผิดให้เพื่อนตัวเองพยายามให้สองคนนั้นหยุดเรื่องนี้แทนตัวเขาพยายามได้ดีนี่เพราะหลังจากที่หลอกใช้เด็กสองคนนั้นไปได้สักพักตัวเองก็ตายทันทีโดยซอมบี้กัดหยุดหนังเรื่องนี้กันดีกว่าดร.จอห์นจ้องเล่นงานเด็กสองคนนั้นอยู่ดังนั้นเราจะต้องปกป้องพวกเขาอนุมัตินิวเคลียร์ตามจุด GPS ของดร.จอห์น อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว
นั่นไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ฉันคุยกับด็อกเตอร์คาร์เตอร์มาตลอดไม่ใช่ละ อันนี้เกล่าหาชัดๆไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อปกป้องอะไรนิวเคลียร์โดนพวกคุณเต็มๆ
ถ้าย้อนความนะครับผมว่าคนดูตอนนี้น่าจะงงย้อนความไปเลยนะด็อกเตอร์คาร์เตอร์คือคนที่เราเจอในซีซั่น1ตอนท้ายนะครับที่นอนอยู่ในห้องเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นกระดูกอะฮะ แล้ว
ค่ะ
ข้อมูลตอนนั้นก็คือด็อกเตอร์คาร์เตอร์เนี่ยแอบติดต่อกับแปมอยู่เพื่อที่จะต่อกรกับด็อกเตอร์จอห์นซึ่งตอนนั้นเนี่ยด็อกเตอร์จอห์นคือตัวร้ายที่เป็นตัวปลาหมึกอะแล้วมีคลิปวิดีโอจำได้ไหมแต่ข้อความเนี้ยมันกลับกันครับมันบอกว่าจริงๆแล้วด็อกเตอร์คาร์เตอร์นั่นแหละคือตัวร้ายแล้วก็โบยความผิดเหรอ
เป็นการทะเลาะกันระหว่างด็อกเตอร์
นี่แหละ AI ตัวนี้จะเป็นปัญหาให้กับคุณมากๆในอนาคต เชื่อฉันสิเพราะว่าเขาพยายามกับด็อกเตอร์คนนั้นมาตลอด
ไม่ใช่ใช่
สรุป เราจะเลือกใครล่ะเนี่ย นะคะ
ฉันอยู่กับเขาเขาช่วยพวกเธอนะ
ทุกคนเลือกใครคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
ไว้เจอกันใหม่
คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ว่าเราควรไว้ใจใครดี
ค่ะ
เราควรทำอะไรต่อไปดีครับทุกคนฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
ค่ะ
จบแบบนี้เลยเหรอ